สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านกันเหมือนเช่นเคยเลยนะครับผมวันนี้นะครับเรากลับมาพบกันอีกแล้วนะครับผมพบกันในทางช่องวัตถุมงคลสี่ทิศนะครับและวันนี้นะครับผมเราอยู่กันใน อี พี ที่ สามร้อยเจ็ดสิบสอง กันแล้วนะครับพี่ๆก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องกันเป็นครั้งแรกนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับและที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับผมแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมเพิ่งเคยผ่านเข้ามารับชมทางช่องนะครับกันเป็นครั้งแรกนะครับผมอย่าลืมนะครับพี่ๆถ้าสนใจนะครับผมสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับเบอร์โทรนะครับผมจะมีเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผมก็คือ ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับส่วนกติกาของทางช่องนะครับผมก็ง่ายๆเลยนะครับเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมองค์พระดูให้ชอบดูให้ถูกใจนะครับผมว่าสนใจอยากที่จะเช่าบูชาองค์ไหนนะครับแล้วก็ให้จดเป็นหมายเลของค์พระองค์นั้นไว้ได้เลยนะครับผมซึ่งผมจะเรียงให้ตั้งแต่นะครับผมหมายเลขที่หนึ่งตรงด้านบนนี้นะครับไปจนถึงหมายเลขสุดท้ายก็คือหมายเลขที่ยี่สิบห้าตรงด้านล่างนี้นะครับผมแล้วก็นะครับผมอย่าลืมนะครับ สังเกตดูตรงชื่อคลิปวิดีโอนะครับผมตรงส่วนนั้นจะมีหมายเลข อี พี นะครับผมเขียนกำกับบอกอยู่นะครับเพียงเท่านี้นะครับพี่ๆก็สามารถนะครับพิมพ์ไลน์มาบอกผมหรือว่าจะโทรมาบอกผมก็ได้นะครับผมแล้วก็บอกว่านะครับสนใจเช่าบูชาพระเครื่องหมายเลขที่เท่าไหร่ใน อี พี ไหนนะครับผมก็จะขอทราบชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือของพี่ๆนะครับผมแล้วก็จัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับทุกรายการนะครับผมจัดส่งให้ฟรีมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับผมไม่เก็บค่าจัดส่งเพิ่มเติมแต่อย่างใดนะครับผมเพียงแค่พี่ๆนะครับผมรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจแล้วก็โทรมาบอกชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือเท่านี้ก็สามารถรอรับพระที่บ้านได้เลยนะครับผม ก็เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับผมเรามาเริ่มกันที่รายการหมายเลขที่หนึ่งกันใน อี พี นี้กันเลยนะครับ สำหรับรายการที่หนึ่งนี้นะครับผมจะเป็นเหรียญเสมารวยทันใจนะครับของหลวงปู่ศิลานะครับนี่นะครับหลวงปู่ศิลาเป็นเหรียญลงยานะครับผมเสมารวยทันใจนี่นะครับพร้อมกล่องเดิมนะครับสำหรับหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับผมรายการนี้นะครับนี่นะครับ ผิวก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับ รายการนี้ขออนุญาตนะครับ แบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับผมในราคานะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเสมารวยทันใจนะครับ หลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับผม นี่นะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับอันนี้จะเป็นต่อโค้ดหมายเลขหนึ่งเก้านะครับพี่ๆนี่นะครับ แล้วก็ต่อโค้ดคำว่ารวยตรงนี้นะครับสองอันนะครับผมเนี่ยนะครับ แล้วก็ด้านบนนะครับต่อโค้ดรอรอนะครับ สวยงดงามนะครับผมผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ นี่นะครับ เสมารวยทันใจนะครับผมหลวงปู่ศิลานะครับ ปู่ศิลาสิริจันโทนั่นเองนะครับผมรายการหมายเลขที่หนึ่งใน อี พี นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขสองนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับพร้อมเลี่ยมนะครับผมเห็นไหมครับพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการหมายเลขที่สองนะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับขออนุญาตแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคานะครับห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผม ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับ นี่นะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผม อายุเจ็ดสิบเจ็ดปีนะครับผมปีพศสองสี่แปดสี่นะครับ เหรียญสวยเดิมเลยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับสิทธิ์สร้างบูชาพระคุณหลวงพ่อนะครับผม ลาผลภูลทวีนะครับ นี่นะครับผมสำหรับเหรียญหลวงพ่อคงวัดบางกระพร้อมนะครับผมรายการที่สองครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขสามอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียนะครับผมรายการนี้นะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับ เหรียญหลวงปู่โต๊ะเยือนอินเดียหมายเลขสามนะครับ ห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับห้าร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับผมเป็นเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ลองดูลองชมกันได้เลยนะครับผม นี่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับผม ผิวนะครับพี่ๆลองดูผิวกันนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับผมอยากดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนนะครับสามารถติดต่อสอบถามได้ที่ ไลน์ แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับ นี่นะครับเป็นเหรียญเยนอินเดียปีหนึ่งเก้านะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีเนื้อทองแดงนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมสำหรับท่านที่สนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ ราคาแบ่งปันห้าร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับหมายเลขสี่นะครับอันนี้ก็จะเป็นปิดตานะครับผมปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะนะครับผม รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับพี่ๆเจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับปิดตาปลดหนี้หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับผมอันนี้เป็นเนื้อผงเกสรนะครับ พี่ๆลองดูผิวกันนะครับผมฝังตะกรุดสามดอกนะครับ สวยสดงดงามแบบนี้นะครับผม ลองดูลองชมให้ชอบลองดูลองชมให้ถูกใจกันได้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจรายการไหนก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ สวยงดงามนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ สามนะครับหมายเลขที่สี่นะครับผมใน อี พี นี้นะครับปิดตานะครับผมปลดหนี้หลังยันนะนะครับ แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นเจ้าสัวหลวงปู่บุญปีสองห้าสามห้านะครับนี่นะครับ เป็นเนื้อนะครับผมทองแดงรมดำนะครับ หมายเลขห้านี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคานะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเจ้าสัวหลวงปู่บุญนะครับผมรายการหมายเลขที่ห้านี้นะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆลองดูผิวกันนะครับ นี่นะครับผมลองดูลองชมกันได้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมก็สามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมสำหรับรายการหมายเลขที่ ห้า ใน อี พี นี้นะครับ เวลาลงกล้องแสงไฟอาจจะสะท้อนนะครับผมต้องขออภัยด้วยนะครับ นี่นะครับจะพยายามลงกล้องให้พี่ๆได้ดูกันชัดๆนะครับผม เพื่อให้พี่ๆได้ดูตำหนิได้ดูผิวกันนะครับ ว่าสนใจนะครับผมอยากเช่าบูชารายการไหนนะครับอันนี้เป็นหมายเลขที่ห้านะครับผมสี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขหกนะครับอันนี้จะเป็นปิดตาปู่โต๊ะนะครับ ปิดตาปู่โต๊ะเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับปลุกเสกสามไตรมาสนะครับ หมายเลขที่หกองค์นี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ราคาแบ่งปันเลยนะครับผมห้าร้อยบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับสำหรับรายการหมายเลขที่หกนะครับ ปิดตาปูโต๊ะนะครับผมเนื้อแช่น้ำมนต์นะครับผมเป็นพิมพ์จัมโบ้สองนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ ลองดูผิวกันนะครับ ราคาแบ่งปันครับผมนี่นะครับห้าร้อยบาทนะครับ ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้นะครับผมสำหรับท่านใดที่ถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับ พระเครื่องทุกองค์นะครับผมสวยตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับผมสำหรับท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเอ่อเป็น เอฟ ซี ทางช่องเป็นครั้งแรกนะครับผมจัดส่งให้ฟรีนะครับผมมีบริการเก็บเงินปลายทางนะครับพี่ๆดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมเช่าบูชาพระองค์ไหนไปก็ได้รับพระองค์นั้นแน่นอนนะครับหมายเลขหกนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมสำหรับรายการที่เจ็ดนี้จะเป็นพระสมเด็จนะครับผมเป็นพิมพ์พิเศษนะครับวัดไร่ขิงนะครับผมนี่นะครับ วัดไร่ขิงอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับผมหรือว่าจะเรียกว่าสมเด็จวัดไร่ขิงนั่นเองนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับผมนำองค์พระนะครับออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับพระสมเด็จหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมใน อี พี นี้นะครับผมพระสมเด็จวัดไร่ขิงนะครับ นี่นะครับผม องค์นี้ก็จะมีเป็นขนาดถือว่าใหญ่อยู่พอสมควรนะครับ ใหญ่กว่าพระสมเด็จวัดระฆังนิดนึงนะครับพี่ๆนี่นะครับ ลองดูเนื้อหามวลสารกันนะครับผม นี่นะครับ ดูกันชัดๆเลยนะครับผมพระสมเด็จวัดไร่ขิงองค์นี้นะครับ หมายเลขนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันสี่ร้อยห้าสิบนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสำหรับองค์นี้นะครับผม นี่นะครับสมเด็จวัดไร่ขิงพิเศษสองห้าหนึ่งห้านะครับ นี่นะครับเป็นด้านหลังก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม รายการนี้เป็นหมายเลขที่เจ็ดแล้วนะครับ สวยสดงดงามครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับ ท่านใดสนใจหลากหลายรายการก็มีราคาพิเศษให้นะครับรายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขแปดนะครับองค์นี้นะครับผมจะเป็นพระปิดตาพังพระการนะครับผมเนี่ยนะครับ หรือว่าปิดตาเขาอ้อนั่นเองนะครับผมหมายเลขที่แปดนี้นะครับผมขออนุญาตนะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผม เอฟ ซี นะครับในราคาแบ่งปันครับผมหกร้อยบาทนะครับพี่ๆหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ ผิวสวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับผมหกร้อยบาทจัดส่งให้ฟรีนะครับ นี่นะครับ ลองดูลองชมกันได้นะครับผมท่านใดสนใจก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับพูดคุยกันได้ครับผมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมถูกใจองค์ไหนนะครับ นี่นะครับ รายการนี้เป็นหมายเลขที่แปดนะครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาพังพการนะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นหมายเลขเก้านะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเลื่อนสมณศักดิ์นะครับผมหลวงพ่อทวดหลวงพ่อทิมนะครับผมวัดช้างให้นะครับปีศูนย์แปดนะครับผมเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดนะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมหกร้อยบาทนะครับผมหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญเลื่อนปีศูนย์แปดอันนี้น่าจะเป็นเนื้อทองแดงนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับหลวงพ่อทวดวัดช้างให้นะครับผม สวยสดงดงามแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมเป็นพิมพ์ผ่าปากนะครับ นี่นะครับด้านหลังก็จะเป็นพระครูวิสัยโสพจน์นะครับผมหรือว่าอาจารย์ทีมนั่นเองนะครับ ในงานเลื่อนสมณศักดิ์นะครับ ปีศูนย์แปดนะครับผมสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมราคาแบ่งปันหกร้อยบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับรายการที่เก้านี้นะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนั่นเองนะครับ เป็นเหรียญปีหนึ่งเจ็ดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รายการหมายเลขที่สิบองค์นี้นะครับผมขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันให้พี่ๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผมในราคาแบ่งปันนะครับผมสำหรับเหรียญหลวงปู่โต๊ะนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับพี่ๆสี่ร้อยห้าสิบ บาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ เหรียญพระครูวิริยกิตินะครับผมหรือว่าหลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ ด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับอายุครบรอบแปดสิบแปดปีขึ้นแปดค่ำเดือนห้านะครับพศสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับผมนี่นะครับ เหรียญจะคล้ายกับปีหนึ่งแปดนะครับผมแต่ด้านหลังหนึ่งแปดจะเป็นหลังพัดยศนะครับ สวยๆเดิมๆครับผม รายการที่สิบนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นเหรียญหลวงปู่ดูนะครับเป็นหลวงพ่อทวดเปิดโลกนะครับผมหลวงปู่ดูวัดสาแกปลูกเสกนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับผมรายการนี้ขออนุญาตแบ่งปันนะครับให้พี่ๆพร้อมกับกล่องเดิมแบบนี้เลยนะครับผมนี่นะครับ รายการที่สิบเอ็ดนะครับผมราคาแบ่งปันนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทนะครับ นี่นะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมพี่ๆท่านใดสนใจองค์ไหนก็สอบถามผมเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับลองดูผิวกันนะครับผมเหมือนจะมีรอยจานมือด้วยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สวยๆแบบนี้เลยนะครับผมมีรอยจานมือนะครับหลวงพ่อทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ด้านหลังนะครับผมนี่นะครับ พระพรหมปัญโยหรือว่าหลวงปู่ดูวัดสาแคปลุกเสกนะครับพศสองพันห้าร้อยสามสิบสองนะครับ ผิวเดิมๆแบบนี้นะครับ ลองดูลองชมกันได้ครับผมหมายเลขนี้นะครับหมายเลขสิบเอ็ดแบ่งปันให้ในราคาห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมรายการถัดมาครับเป็นหมายเลขที่สิบสองนะครับผมอันนี้จะเป็นเหรียญเนื้อด้วงสองนะครับผมเป็นเนื้อทองทิพย์นะครับหลวงปู่ศิลาสิริจันโทนะครับหมายเลขสิบสองนี้นะครับผมขออนุญาตแบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับผมสำหรับรายการนี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเหรียญเนื้อด้วงสองนะครับผมพร้อมกล่องแบบนี้นะครับผมนี่นะครับ เป็นเนื้อทองทิพย์นะครับพี่ๆหมายเลขสิบสองนะครับ นี่นะครับผม ท่านใดถูกใจก็สอบถามเข้ามากันได้ครับผมราคาแบ่งปันเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเหรียญเนื้อดวงสองนะครับปีหกเจ็ดนะครับ นี่นะครับผิวแบบนี้เลยนะครับผมต่อโค้ดคำว่าสอสลาลอลิงนะครับผมชื่อย่อของหลวงปู่นะครับหลวงปู่ศิลานั่นเองนะครับ เหนือดวงนะครับผมเลยนะครับต่อโค้ดหนึ่งแปดหนึ่งนะครับหนึ่งหนึ่งแปดหนึ่งนะครับ นี่นะครับพี่ๆลองดูลองชมกันได้ครับ วัดพระธาตุเมืองหินนะครับผมอำเภอเขาวงจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ พระธรรมพระราชวัชธรรมโสพลนะครับผมหรือว่าหลวงปู่ศิลานะครับ อายุแปดสิบปีนะครับผมเนี่ยนะครับสวยๆเดิมๆครับผมเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ดูให้ชอบดูให้ถูกใจกันได้เลยนะครับผมมีให้เลือกตั้งแต่รายการที่หนึ่งถึงรายการที่ยี่สิบห้าเลยนะครับรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบสามนะครับ นี่นะครับผม รายการที่สิบสามที่จะเป็นปิดตามหาอุตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ ปีหนึ่งแปดนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ รายการนี้นะครับผมแบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยห้าสิบนะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผม สำหรับพระปิดตามหาอุตโมนะครับผมหลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ นี่นะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผมท่านใดสนใจก็ขอดูรูปภาพเพิ่มเติมได้นะครับ อยากให้พี่ๆได้องค์พระที่ถูกใจนะครับผมไปเช่าหาเช่าบูชากันนะครับ นี่นะครับผมด้านล่างใต้ฐานนะครับ ราคาแบ่งปันครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตามหาอุตโมนะครับ นี้ถือว่าสวยนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม รายการที่สิบสามแล้วนะครับ รายการถัดมาครับพี่ๆเป็นหมายเลขสิบสี่นะครับองค์นี้จะเป็นปิดตามหาเสน่ห์นะครับผมหลวงปู่โต๊ะนะครับหมายเลขสิบสี่นะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคาแปดร้อยบาทนะครับแปดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมนี่นะครับ ปิดตามหาเสน่ห์หลวงปู่โต๊ะนะครับผม ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้นะครับ หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นี่นะครับผมเป็นเนื้อผงเกสรนะครับผมอยู่ในเลี่ยมแบบนี้นะครับ แปดร้อย บาทเท่านั้นนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นเหรียญรุ่นแรกนะครับผมของหลวงปู่โต๊ะนะครับผมหมายเลขที่สิบห้านะครับเป็นเนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับผมเป็นเหรียญปีสองห้าหนึ่งศูนย์นะครับแบ่งปันให้พี่ๆนะครับผมในราคาสี่ร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม สี่ร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งให้ฟรีเท่านั้นนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นแรกนะครับผมพระครูวิริยกิตินะครับ นี่นะครับ เนื้อทองแดงรมดำนะครับพี่ๆอยู่ในเลี่ยมเก็บผิวไว้เลยนะครับผมเป็นเลี่ยมกันน้ำนะครับ ฉลองอายุครบแปดสิบปีนะครับผมพศสองพันห้าร้อยสิบนะครับ วัดประดู่ฉิมพลีธนบุรีนะครับผมด้านหลังจะเป็นหลังยันตรีนะครับ สวยๆแบบนี้นะครับผมราคาแบ่งปันนะครับ สี่ร้อยห้าสิบนะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขสิบหกนะครับผมเป็นเต่าหลวงปู่หลิวนะครับวัดไร่แตงทองนะครับผมเป็นรุ่นรวยไม่หยุดนะครับผม องค์นี้แบ่งปันให้ในราคาเจ็ดร้อยบาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับเต่ารุ่นรวยไม่หยุดนะครับผมหลวงปู่หลิวนะครับ วัดไร่แตงทองนะครับผม จังหวัดนครปฐมนะครับ ต่อโค้ดหมายเลขสามสิบหกนะครับพี่ๆสามสิบหกนะครับ ลองดูผิวกันได้เลยนะครับผม ถ้าใครชอบใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับ นี่นะครับผม เจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเจ็ดร้อยบาทเท่านั้นนะครับรายการถัดมาครับผมจะเป็นพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับ หมายเลขที่สิบเจ็ดนะครับผมรายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ สำหรับพระฉลองพุทธยี่สิบห้าศตวรรษนะครับผม อันนี้จะเป็นหลวงปู่ทิมนะครับผมอิสริโกปลุกเสกนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนั่นเองนะครับผมเห็นนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ ต่อโค้ดวปนะครับพี่ๆเนี่ยนะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกปลุกเสกนะครับผม ราคาแบ่งปันห้าร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ ห้าร้อยห้าสิบบาทจะส่งให้ฟรีเท่านั้นเลยนะครับผม สวยๆเดิมๆแบบนี้เลยนะครับ รายการถัดมาครับผมจะเป็นปิดตาข้างกนกนะครับผม ปิดตาข้างกนกปุโตะนะครับ รายการนี้เจ็ดร้อยห้าสิบบาทนะครับผม เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเท่านั้นนะครับ แต่ขออนุญาตแบ่งปันนะครับผมขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผมสำหรับหมายเลขที่สิบแปดองค์นี้นะครับ ท่านใดถูกใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับผมทักมาพูดคุยได้หรือว่าจะโทรมาสอบถามก็ได้นะครับ นี่นะครับผมผิวแบบนี้เลยนะครับ ข้างกนกปุโตะนะครับผม ฝังตะกรุดนะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผม หลวงปู่โต๊ะนะครับผมวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ หลังเป็นหลังยันตรีนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับผม สวยงดงามครับ หมายเลขที่สิบแปดแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมก็สอบถามเข้ามากันได้นะครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผม รายการที่สิบเก้านี้จะเป็นปิดตายันดวงเล็กนะครับ ยันดวงเล็กองค์นี้นะครับผมแบ่งปันนะครับให้ในราคาหกร้อยห้าสิบนะครับผมหกร้อยห้าสิบนะครับ สำหรับปิดตายันดวงเล็กนะครับผม หมายเลขที่สิบเก้านะครับผมใน อี พี นี้นะครับ นี่นะครับผม ยันดวงเล็กหลวงปู่โต๊ะนะครับ ผิวแบบนี้เลยนะครับผม สวยๆเลยนะครับ หกร้อยห้าสิบ บาทเท่านั้นนะครับผมหมายเลขที่สิบเก้าแล้วนะครับผมใน อี พี นี้นะครับ รายการถัดมาครับผมอันนี้จะเป็นปิดตากระหนกข้างนะครับผมเนื้อก้นครกนะครับ ฝังตะกรุดสามดอกนะครับ องค์นี้เจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่รายการนี้นะครับ หมายเลขที่ยี่สิบนะครับผมเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทนะครับผม นี่นะครับผิวแบบนี้เลยนะครับ ลองดูให้ชอบลองดูให้ถูกใจกันได้ครับผมอันนี้เป็นเนื้อก้นครกนะครับ ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามผมเข้ามาได้นะครับผม สามารถทักมาขอดูรูปภาพเพิ่มเติมก่อนได้นะครับ พี่ๆเช่าไปก็ได้รับพระที่ตรงตามในคลิปนี้แน่นอนนะครับ เพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจแค่นั้นนะครับผมนี่นะครับ นี่นะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบนะครับเจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผม รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบเอ็ดนะครับอันนี้จะเป็นพระผงดวงเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งนะครับผมของหลวงปู่ศิลานะครับ รายการนี้นะครับผมปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสามนะครับขออนุญาตนะครับผมแบ่งปันนะครับให้พี่ๆเลยนะครับผมในราคาแบ่งปันครับผมรายการที่ยี่สิบเอ็ดนี้นะครับผม นี่นะครับเดี๋ยวขออนุญาตนำองค์พระออกมาให้พี่ๆได้รับชมกันสักครู่นะครับผมสำหรับพระผงดวงเศรษฐีรุ่นแรกนะครับผมหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ แต่อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะครับผมว่าเรียกว่าเนื้ออะไรนะครับผมท่านใดทราบก็สามารถคอมเมนต์มาบอกผมได้นะครับแต่ผมได้มาสภาพแบบนี้เลยนะครับผมพร้อมกล่องนะครับ รายการนี้แบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยห้าสิบบาทนะครับ สำหรับพระผงดวงเศรษฐีหลวงปู่มหาศิลาสิริจันโทนะครับ นี่นะครับผม ส่วนส่งแกแปะวัดโพธิ์ศรีสะอาดอำเภอเมืองจังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ เป็นผงดวงเศรษฐีรุ่นที่หนึ่งนะครับผม ผิวจะเป็นแบบนี้เลยนะครับ สี่ร้อยห้าสิบ บาทนะครับพี่ๆรายการนี้นะครับ รายการถัดมาครับผมเป็นปิดตาปุโตะนะครับผมพิมพ์จัมโบ้หนึ่งนะครับฝั่งตะกรุดสองดอกครับผมรายการนี้ห้าร้อยบาทนะครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสองนะครับห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ขออนุญาตลงกล้องให้พี่ๆได้รับชมนะครับนิ้วมือคมชัดเลยนะครับพี่ๆลองดูกันนะครับผมห้าร้อยบาทเท่านั้นนะครับ องค์นี้อยู่ในเลี่ยมนะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ นี่นะครับ วัดประดู่ฉิมพลีครับผมหลังยันตรีนะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผม สวยๆเลยนะครับผมองค์นี้ครับ รายการถัดมาครับผมหมายเลขที่ยี่สิบสามครับเหรียญเจริญพรล่างนะครับผมหลวงปู่ทิมนะครับ เจริญพรล่างหลวงปู่ทิมนะครับผมปีสองห้าหนึ่งเจ็ดนะครับ รายการนี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาห้าร้อยบาทนะครับผมสำหรับเหรียญเจริญพรล่างเนื้อทองแดงนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับผม อายุเก้าสิบห้าปีนะครับผมนี่นะครับ หลวงปู่ทิมอิสริโกนะครับ เป็นที่ระลึกนะครับผมการสร้างศาลาการประเรียนนะครับ วัดละหารไร่จังหวัดระยองนะครับผม นี่นะครับ ห้าร้อยบาทนะครับผมรายการนี้ครับรายการถัดมาครับผมตุ๊กตาใหญ่นะครับผมหลวงปู่โต๊ะหมายเลขที่ยี่สิบสี่นะครับองค์นี้แบ่งปันให้ในราคาสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆสี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมสำหรับพระปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับ นี่นะครับผม เดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาจากกล่องให้พี่ๆได้รับชมกันนะครับผม นี่นะครับผมสำหรับปิดตาตุ๊กตาใหญ่หลวงปู่โต๊ะวัดประดู่ฉิมพลีนะครับ นิ้วมือคมชัดนะครับผม นี่นะครับ หลวงปู่โต๊ะนะครับผมหลังยันนะนะครับ สวยๆเดิมๆแบบนี้ครับผมถ้าหากมีเสียงรบกวนอย่างไรต้องขออภัยด้วยนะครับด้านล่างเป็นฝั่งตะกรุดหนึ่งดอกนะครับ องค์นี้แบ่งปันนะครับผมให้ในราคาแบ่งปันนะครับนี่นะครับสี่ร้อยบาทนะครับพี่ๆปิดตาองค์นี้นะครับ เป็นปิดตาตุ๊กตาใหญ่นะครับผมรายการถัดมาครับผมหมายเลขสุดท้ายใน อี พี นี้แล้วนะครับผมจะเป็น พระสมเด็จเกศชัยโยพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับผม องค์นี้นะครับแบ่งปันให้ในราคานะครับผมสี่ร้อยบาทนะครับผมนี่นะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับนำองค์พระออกมาให้รับชมกันนะครับผม รายการที่ยี่สิบห้านี้นะครับผมเนี่ยครับพระสมเด็จเกศชัยโยนะครับผมพิมพ์เจ็ดชั้นนะครับ สี่ร้อยบาทเท่านั้นนะครับผม ท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผม นี่นะครับ ลองชมให้ชอบลองชมให้ถูกใจนะครับ ผิวก็จะประมาณนี้เลยนะครับผม รายการที่ ยี่สิบห้า นะครับพี่ๆองค์นี้นะครับ สี่ร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ก็ถ้าหากพี่ๆท่านใดนะครับผมที่รับชมมาจนถึงท้ายคลิปวิดีโอนี้แล้วนะครับ ถ้าหากว่ายังไม่ได้กดไลค์นะครับผมฝากกดไลค์ฝากกดติดตามนะครับ และที่สำคัญนะครับผมอย่าลืมกดปุ่มกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามไว้กันด้วยนะครับผมเพื่อที่ว่าเวลาผมได้ลงคลิปวิดีโอนะครับแบ่งปันพระเครื่องเครื่องรางของเก่าเก็บสะสมดีๆแบบนี้นะครับจะได้แจ้งเตือนไปยังพี่ๆนะครับผมเป็นท่านแรกๆเลยนะครับแล้วสำหรับท่านใดนะครับผมที่ดูแล้วชอบใจดูแล้วถูกใจสนใจอยากที่จะเช่าบูชานะครับสามารถติดต่อสอบถามเข้ามากันได้เลยนะครับผมได้ที่ ไลน์ แอดตรงด้านบนนี้นะครับผม แอท หนึ่งเจ็ดสี่ โอ ไอ พี ที คิว นะครับผมตรงนี้เลยนะครับเบอร์โทรนะครับผม ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม สอง ห้า หนึ่ง ศูนย์ เก้า หก นะครับสามารถใช้โทรติดต่อสอบถามเข้ามากันได้ตลอดเลยนะครับผมไม่ต้องเกรงใจนะครับเน้นย้ำอีกครั้งนะครับผมชมให้ชอบชมให้ถูกใจนะครับทุกรายการผมจัดส่งตรงตามในคลิปวิดีโอนี้อย่างแน่นอนนะครับผม พี่ๆก็สามารถนะครับผมแจ้งชื่อที่อยู่แล้วก็เบอร์โทรศัพท์มือถือได้เลยนะครับผมแล้วผมก็จะจัดส่งให้ภายในวันนั้นเลยนะครับสวยตรงตามในคลิปนี้อย่างแน่นอนนะครับผมเพียงแค่พี่ๆรับชมให้ชอบรับชมให้ถูกใจก่อนที่จะสั่งเช่าบูชาเท่านั้นนะครับผมและสำหรับวันนี้นะครับผมกระผมขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับไว้พบกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับผมสวัสดีครับ